ล่าสุดมีข่าวว่าเซียวจ้านจะขึ้นปกนิตยสารเจียเหรินฉบับประจำเดือนตุลาคม และเนื้อหาทั้งหมดกำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำ อีกูเหยาที่นำแสดงโดยเซียวจ้านและเหรินหมิน เป็นหนึ่งในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในปี 2022 แม้ว่าจะยังไม่ได้ออกอากาศ แต่ละครเรื่องนี้ก็ปรากฏอยู่ในรายการการค้นหายอดนิยม บ่อยครั้ง และล่าสุดได้มียอดคนจองทะลุ 348.70 ล้านคน และจำนวนคนจองก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จากข้อมูลละครโทรทัศน์ใหม่ ที่ออกโดยอีกูเหยา จะเห็นได้ว่าค่าความร้อนสูงถึง 1843 ซึ่งมากกว่าภาพยนตร์และละครโทรทัศน์กว่า 70 เรื่องที่ออกฉายในวันนั้น และรั้งอันดับหนึ่งในรายการประเภทของความนิยม เมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่ครบถ้วนแล้ว ความนิยมของอีกูเหยานั้นนำหน้าการออกอากาศของผลงานภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์มากมาย ทำไมละครที่ยังไม่ได้ออกอากาศ จึงได้รับความนิยมจนหลายคนตั้งตารอ ไม่มีเหตุผลอื่น ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคนคนเดียว และคนคนนั้นก็คือเซียวจ้าน ในการตรวจสอบข้อมูลที่เผยแพร่ก่อนหน้านี้สำหรับการแสดง แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า จุดขายหลักของรายการทั้งหมดก็คือเซียวจ้าน เนื่องจากรายการนี้ได้รับการคัดเลือก และประกาศว่าจะออกอากาศในช่วงฤดูร้อน ชาวเน็ตจึงติดตามอย่างใกล้ชิด และมีประเด็นร้อนที่เกี่ยวข้องอีกหลายสิบหัวข้อ ตามที่คนในวงการกล่าวไว้ ละครโทรทัศน์ของเรื่องนี้จะมีคุณค่ามากขึ้น และจะมีฉากที่โด่งดังที่คล้ายๆกับ Fairy War ซึ่งจะถูกจองโดยตรงสำหรับภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ภาคฤดูร้อน แม้จะบอกว่าส่วนพรีวิวของอีกูเหยาได้ออกมาแล้ว ก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆของละครทั้งหมดเท่านั้น เนื้อหาของละครเรื่องหลักจะสามารถดึงดูดผู้ชมได้มากกว่า มีฉากมากมายที่เปิดโอกาสให้ผู้ชมเข้าสู่ละครได้ ในเสี้ยววินาที และสร้างความรู้สึกเห็นอกเห็นใจอย่างมาก ด้วยปริมาณการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ของเซียวจ้าน ข้อมูลเช่นจำนวนการออกอากาศ และการให้คะแนนจะไม่เลวในขณะนั้น คาดว่าความน่าดึงดูดใจในการลงทุนของอีกูเหยาจะสูงมากอย่างแน่นอนค่ะ ในฐานะจุดขายหลัก เซียวจ้านจะได้รับความนิยมในหัวข้อ และปริมาณการใช้งานเป็นจำนวนมาก ในช่วงเวลาแห่งความนิยมของการออกอากาศของคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ด้วยแบรนด์พันธมิตรหลายสิบแบรนด์ทำให้ตลาดโฆษณาสูงเกิน 5,000 วินาที ซึ่งก็สามารถทำให้ทำลายสถิติได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ ดาราจากรักลำนำใจ ยังได้เปิดตัวในรูปแบบของเวอร์ชันการอัปเกรดอีกด้วย ซึ่งก็ได้ดึงดูดการลงทุนเร็วเกินไป และยังมีปัญหาเช่นเสื้อผ้าในการวอร์มอัพในช่วงต้น โฆษณาละครเครื่องแต่งกายโบราณของ Tencent Video มีราคาที่แพงมาก และนักลงทุนกลัวว่าจะมีข้อผิดพลาดในการออกอากาศทำให้ละครเรื่องนี้แทบไม่มีโฆษณา อย่างไรก็ตามนักลงทุนจำนวนมาก จึงเดิมพันกับอีกูเหยาที่ตามมาอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าไม่ใช่แค่แฟนๆเท่านั้น ที่รอคอยการออกอากาศของอีกูเหยา แต่นักลงทุนและแพลตฟอร์มก็รอคอยอย่างมากเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ในฐานะที่เป็นนักแสดงนำหญิงในละครเรื่องนี้ ประเด็นร้อนของเหรินหมินก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเซียวจ้าน เซียวจ้านได้นำการระเบิดออกสู่สาธารณชนแล้ว และอีกูเหยายังเป็นบทละครที่สำคัญสำหรับเธออีกด้วย ตอนแรกสคริปต์ถูกตั้งค่าสำหรับฤดูร้อนแล้ว แต่ตอนนี้ด้วยละครเครื่องแต่งกายโบราณ ถูกเซ็นเซอร์แล้ว หากความเร็วในการตรวจสอบเป็นไปตามที่คาดหวัง อีกูเหยาจะได้รับการตรวจสอบในสัปดาห์นี้ และเตรียมออกอากาศบนแพลตฟอร์มการตรวจสอบ โดยเร็วที่สุด ในขณะเดียวกัน ในวันที่ 25 กรกฎาคม อีกูเหยาได้ปรากฏอยู่ในรายการการค้นหาที่ร้อนแรงอีกครั้ง และเหตุผลก็คือ มีข่าวลือว่าละครเรื่องอีกูเหยาจะออกอากาศในวันที่ 11 สิงหาคมอีกครั้ง ตามข่าวซุบซิบที่พูดคุยกันก็คือ ดาราจากรักลำนำใจ จะสิ้นสุดการออกอากาศในวันที่ 9 สิงหาคม ดังนั้นเป็นไปได้ว่าละครเรื่องนี้จะออกอากาศในวันที่ 11 สิงหาคม จากนั้นแฟนๆของเซียวจ้านก็สอบถามเกี่ยวกับข่าว จากสตูดิโอของเซียวจ้าน และทางสตูดิโอก็ได้ยืนยันว่า พวกเขายังไม่ได้รับข่าวที่ชัดเจนแต่อย่างใด ดังนั้นข่าวออนไลน์ของละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้านจึงเป็นเท็จ และไม่มีพื้นฐานที่แท้จริงอีกด้วย นอกจากนี้ละครเครื่องแต่งกายโบราณของ Tencent Video ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ ตามความคืบหน้า ละครเรื่องดาราจากรักลำนำใจ จะยังไม่แล้วเสร็จในวันที่ 11 สิงหาคม เนื่องจากละครเรื่องนี้มีจำนวนตอนมากถึง 56 ตอน และเป็นไปไม่ได้ที่ Tencent Video จะปล่อยให้ผลงานทั้งสองเรื่องออกอากาศพร้อมๆกัน และต่อสู้กันเองบนแพลตฟอร์มเดียวกัน เมื่อพิจารณาจากผลการปรึกษาหารือ ระหว่างแฟนๆของเซียวจ้าน และสตูดิโอแล้ว แทบหมดหวังที่จะดูละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้าน ในวันที่ 11 สิงหาคม อย่างไรก็ตาม ละครเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างทาง แต่ก็อาจจะไม่ไกล เพียงแค่เรายังต้องรอการมาถึงของอีกูเหยา ในฤดูร้อนนี้ เราจะได้พบกับนักบวชซืออิงในที่สุด ในขณะเดียวกัน กุ้งอ้วนก็ได้โพสต์เพื่อแนะนำแฟนๆว่า เรื่องเกี่ยวกับการค้นหาที่มาแรงสำหรับการออกอากาศของเรื่องลำนำกระดูกหยก ทางเราได้รับการยืนยันกับสตูดิโอแล้ว ว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดสำหรับการออกอากาศที่แน่นอน ขอให้ทุกคนอย่าได้เข้าร่วมสนทนาเชิงลบ หวังว่าทุกคนจะดำเนินการด้วยความสงบ และไม่หลงเชื่อข่าวสารที่ไม่เป็นทางการแต่อย่างใด เราจะเห็นได้ว่าในครั้งนี้กระแสข่าวลือออนไลน์ที่กำลังมาแรง แฟนตัวยงของเซียวจ้าน ก็ได้กลายเป็นผู้นำในการปราบปรามของปลอม ในครั้งแรกอี้กูเหยาถูกโพสต์บนอินเทอร์เน็ตหลายครั้ง หลังจากที่มีการปราบปรามของปลอมของกุ้งอ้วน ทุกคนก็ตระหนักว่า คราวนี้เวลาสำหรับการออกอากาศ ก็ทำให้ใจของพวกเขาแตกสลายอีกครั้ง โดยพื้นฐานแล้ว เซียวจ้านร้อนแรงมากมาระยะหนึ่งแล้ว ผู้คนก็ร้อนแรงมากเช่นเดียวกัน และผลงานของเขาก็ระเบิดมากอีกด้วย นับตั้งแต่เหตุการณ์ 227 เซียวจ้านก็ไม่ค่อยปรากฏตัวมากนัก โดยปกติแล้วเขาไม่ค่อยปรากฏตัวบนเว็บไซต์ ในการค้นหายอดนิยม แต่เมื่อมีข่าวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเขา ถูกเปิดเผยออกมา เซียวจ้านจะต้องตกอยู่ในการค้นหาที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเขาจะได้รับการกล่าวถึงเป็นเวลานานอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทุกๆข่าวและเรื่องราวของเขาได้รับความสนใจจากทุกคนอย่างมากในวงการบันเทิง ใครๆก็อยากรู้เรื่องราวส่วนตัวของดาราดังมากที่สุด ปาปารัสซี่มีความกระตือรือร้นที่จะถ่ายรูปคนดังที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอื้อฉาวเพื่อดึงดูดการเข้าชมและความนิยมให้กับตัวเอง แต่ล่าสุดมีปาปารัสซี่ได้ออกมาโพสต์เพื่อช่วยหักล้างข่าวลือ เรื่องรักๆใคร่ๆของเสี่ยวจ้าน ปาปารัสซี่หลิวต้าจุ้ยได้ตอบโต้ความสัมพันธ์ของเสี่ยวจ้านบนแพลตฟอร์มโซเชียล เขาอ้างว่า CP ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยวจ้านล้วนเป็นของปลอม และมันไม่มีประโยชน์ที่จะให้ฉันยืนยัน จากคำพูดของหลิวต้าจุ้ยทุกคนรู้อย่างชัดเจนว่าเขาให้คะแนนและปกป้องเสี่ยวจ้านมากเพียงใด ความสามารถในการปล่อยให้ปาปารัสซี่ยืนขึ้นเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศของเสี่ยวจ้านอย่างแท้จริง อันที่จริงเราทุกคนรู้ดีว่าในช่วงเวลานี้ทีมงานหรือสตูดิโอของเสี่ยวจ้านนั้นค่อนข้างเข้มงวดมาก การฟ้องร้องฐานหมิ่นประมาทละเมิดสิทธิและอื่นๆมีปรากฏให้เห็นแทบทุกเดือนและโดยทั่วไปแล้วการดำเนินการต่างๆเสี่ยวจ้านมักจะชนะคดีอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเชื่อว่าต่อไปคงไม่มีใครกล้าเผยแพร่ข่าวลือที่เป็นเท็จอีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือแม้แต่หลิวต้าจุ้ยก็พูดไม่ออก ในฐานะที่เป็นดาราดังในแวดวงการบันเทิง เสี่ยวจ้านมักจะถูกรายล้อมไปด้วยข่าวลือทุกประเภท และทุกคนคาดหวังว่าเขาจะถูกเปิดเผยเรื่องราวความรัก แต่เรื่องอื้อฉาวที่ครั้งหนึ่งเคยล้อมรอบเสี่ยวจ้านก็หายไปในที่สุด บางทีหลิวต้าจุ้ยอาจจะรู้สึกไม่เต็มใจที่จะตอบชาวเน็ต เขาเลยพูดออกมา อันที่จริงเรามักเคยเห็นปาปารัสซี่ไล่ตามดาราตลอดเวลา แต่สุดท้ายแล้วรูปที่เขาเข้าไปในร้านอาหารนั้นก็แทบจะถูกถ่ายทำแทบทุกวันหรือเปล่า เสี่ยวจ้านเป็นหนึ่งในชายหนุ่มที่หล่อที่สุดในวงการบันเทิง และยังเป็นหนึ่งในนายแบบที่ดีที่สุดในแวดวงอีกด้วย ในใจเขาประมาณว่านอกจากงานแล้วก็ไม่มีอะไรทำอีก เขาไปทำงาน เลิกงานและทำอาหารทุกวัน ชาวเน็ตเรียกเขาว่าเป็นคนงานในวงการบันเทิง ในฐานะดาราชั้นนำระดับบนสุดหรือ top stream เสี่ยวจ้านมีข้อโต้แย้งมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นจากคนอื่น ซึ่งทำให้เขาต้องพบกับปัญหานับไม่ถ้วน แต่ในที่สุดเสี่ยวจ้านก็ได้ใช้ความแข็งแกร่ง ผลงานและทักษะการแสดงของเขา เพื่อพิสูจน์ทุกอย่างให้ทุกคนได้เห็น เขาอยู่ในขอบเขตของเขาเอง และเขาแสดงออกด้วยรูปลักษณ์ของเขาเอง แต่เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะใช้ความแข็งแกร่งของเขา เพื่อให้ทุกคนเห็นความยิ่งใหญ่ของเขา ปาปารัสซี่ในแวดวงการบันเทิงมาจะให้ความสำคัญกับความโรแมนติกของดาราดังอย่างเสี่ยวจ้านมากกว่าชาวเน็ต เมื่อเสี่ยวจ้านถูกสัมภาษณ์ในรายการก่อนหน้านี้ เขาบอกกับทุกคนว่าเขาถูกแม่กระตุ้นให้แต่งงานด้วย แต่สำหรับเขาในตอนนั้น เขายังควรให้ความสำคัญกับงานของเขาก่อน เสี่ยวจ้านเคยกล่าวไว้ว่าแฟนสาวของเขาก็คืองาน และเขายังบอกอีกด้วยว่าถ้าเขาตกหลุมรักใคร มันก็เทียบเท่ากับอาชีพการงานของเขาจะกระทบกระเทือนอีกด้วย เสี่ยวจ้านเป็นที่ต้องการของแฟนๆผู้หญิงจำนวนมาก ถ้าเขาเปิดเผยความสัมพันธ์จริงๆ บางทีอาชีพการงานของเขาอาจจะประสบกับพายุครั้งใหญ่ หากคู่หูที่เขาพบไม่ตรงตามความคาดหวังของแฟนๆ ก็เป็นไปได้ที่แฟนๆเหล่านี้จะหายไป และเขาก็จะสูญเสียแฟนๆไปพร้อมๆกัน เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์จริง ทั้งบริษัทนายหน้า และเซียวจ้านเองก็ไม่เต็มใจที่จะเลือกตัวเลือกดังกล่าว ในช่วงที่อาชีพของเขาเติบโตขึ้น แต่สำหรับเซียวจ้านอาจเป็นเพราะปัจจัยภายนอกหลายประการ ท้ายที่สุดแล้ว ทุกคนก็มีการควบคุมชีวิตของตนเอง บางคนคิดว่าการแต่งงานมีลูก และการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิต อย่างไรก็ตาม บางคนคิดว่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน และมีชื่อเสียงเท่านั้น คุณจะสามารถพิสูจน์คุณค่าของคุณได้ ปาปารัสซีจำนวนมาก พยายามถ่ายรูปเรื่องอื้อฉาวของเซียวจ้านมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ดูเหมือนว่าเซียวจ้านจะเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ชั้นนำที่ชัดเจนเพียงไม่กี่คนในแวดวงนี้ แต่ไม่ว่าใครก็ตาม ทุกคนมีอารมณ์และความปรารถนา และทุกคนควรกลับไปโฟกัสที่ชีวิต เซียวจ้านจะตกหลุมรักในไม่ช้าก็เร็ว ไม่รู้ว่าจะมีสาวๆกี่คนที่เสียใจ และร้องไห้ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ